สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์พลเลขเด็ด ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ปรางทิพย์ให้หวย งวด 2 พฤษภาคม 2566 จุดเลขธูป3ตัวชัดๆ ลุ้นรางวัลใหญ่เลขธูปปรางทิพย์ 2 พฤษภาคม 2566 แนวทางหวยงวดนี้ ปล่อยเลขเด็ดจากธูปพร้อมแจกเลข3ตัวให้กับแฟนคลับในไลฟ์สด บอกเลยว่าโอกาสทองเข้ามาแล้ว เข้ารางวัลสูงมาก ได้เวลาเสี่ยงโชคครั้งใหม่สำหรับเหล่าคอหวยประจำงวดประจำ 2 พฤษภาคม 2566 โดยคราวนี้จะพาไปส่องเลขธูปของปรางทิพย์ลูกสาวซาตานที่เปิดให้ได้เห็นกันแบบชัดๆ ทั้ง3ตัว ทั้งนี้ปรางทิพย์ยังใจดีบอกใบ้แนวทางหวย2ตัว3ตัวในไลฟ์สด ให้เหล่าผู้มีจิตศรัทธาได้ลองแสวงโชคกันอีกด้วย ว่าแล้วจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสำนักใบ้หวยเจ้าดังที่หลายคนให้ความเชื่อมั่นสำหรับปรางทิพย์ลูกสาวซาตาน ซึ่งได้ออกมาใบ้หวยให้ได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกันทุกงวด โดยในงวดนี้มีทั้งเลขเด่นน่าซื้อ และเลขที่ได้จากธูปดังนี้ เลขธูป 8 2 8 เลข2ตัวได้แก่ 8 2 2 8 8 8 เลขเด็ดในไลฟ์สด 9 5 1 0 4 2 8 9 ทั้งนี้นะครับหลายคนที่เห็นเลขชุดดังกล่าวนั้น ก็ได้นำมาพินิจพิจารณาก่อนเอาเลขกลับอีกรอบเพื่อกระจายความเสี่ยง โดยหวังว่าจะมีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้น งานนี้หลายคนค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เลขธูปและเลขเด็ดอื่นๆของปรางทิพย์จะนำโชคลาภความมั่งคั่งมาให้ เนื่องจากงวดของเมื่อ 16 มีนาคม 2566 ปรางทิพย์ได้ใบหวยไว้อย่างแม่นๆ ราวกับจับวาง ซึ่งตอนนั้นเธอได้ให้เลข 73 ไว้ ตรงกับลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ออกมาเป็นเลข 025873 อย่างพอดิบพอดี สำหรับใครที่หวยในงวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขไหน สามารถนำเลขธูปและเลขเด็ดที่ปรางทิพย์ลูกสาวซาตานนำมาแจกไปซื้อเพื่อลุ้นรางวัลในวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 กันได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คอหวยไม่พลาด แห่ส่องเลขเด็ด ทะเบียนรถลุงตู่ ลุยหาเสียงอุตรดิตถ์ 23 เมษายน 2566 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมแกนนำพรรคและคณะ เดินทางมาที่อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อช่วยผู้สมัครสสของพรรคหาเสียง ท่ามกลางประชาชนมาต้อนรับหลายพันคน โดยชาวบ้านและคอหวยไม่พลาด ที่จะส่องเลขทะเบียนรถของลุงตู่ที่ใช้ในการลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสอุตรดิตถ์ในครั้งนี้ คือรถโตโยต้าอาพาธสีดำ หมายเลขทะเบียน 1 ขส 87 กรุงเทพมหานคร บิ๊กตู่ขึ้นเวทีปราศัยอำเภอท่าปลา ถิ่นสรัญวุฒิสรัญเกต ขอเสียงสนับสนุนผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติ อ้อนคนอุตรดิตถ์ขอให้เลือกทั้ง3เขตเลือกตั้ง เพื่อให้ได้เสียงข้างมากเข้าไปทำงานต่อ ย้ำอีกไม่กี่วันถึงวันเลือกตั้งขอให้ไตร่ตรองให้ดี ถ้าเดินผิดจะนำพาประเทศชาติไปในทางที่ผิด พลเอกประยุทธ์ปราศัยว่าดีใจที่เห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนอุตรดิตถ์ขอให้ชาวอุตรดิตถ์ช่วยกันดูแลประเทศชาติ ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมใจทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ และที่ต้องฝากไว้ก็คือ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันรักษาไว้ วันนี้ตนนั้นได้เห็นน้ำใจไมตรีของคนอุตรดิตถ์จึงขอฝากพรรครวมไทยสร้างชาติ ไว้ในอ้อมใจคนอุตรดิตถ์มี3เขตเลือกตั้ง ต้องได้สสทั้ง3คน ขอให้คนอุตรดิตถ์ รวมพลังกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะการดำเนินการในสภานั้นจะต้องได้เสียงข้างมาก เพื่อเข้าไปทำงานต่อ หลังจากทำมาแล้ว ถ้าได้เสียงมากก็จะทำต่อได้ง่าย